เจ้าหญิง ตอน งานเต้นรำในฝัน วันหนึ่ง ในฤดูร้อนที่สดใส ซินเดอเรลล่าได้กลิ่นหอมละมุนของดอกมะลิโชยมาในขณะที่กำลังตากผ้าอยู่กลางแจ้ง เธอยิ้มให้เจ้าบรูโน สุนัขแสนรัก ซึ่งกำลังนอนกรนอยู่ข้างตะกร้าใส่ผ้าที่ซักแล้ว เนื่องจากเขาถูกห้ามไม่ให้เข้าไปในบ้านอีกเลย ดังนั้นทุกครั้งที่ซินเดอเรลล่าออกมาทำงานข้างนอก เขาก็มักจะตามเธอแจ พ่อของซินเดอเรลล่าเสียชีวิตแล้ว และแม่เลี้ยงของเธอก็ได้ครอบครองบ้าน นางบังคับให้ซินเดอเรลล่าทำหน้าที่เป็นสาวใช้ และเธอต้องทำงานทั้งวัน แม่เลี้ยงไม่ได้สนใจใยดีซินเดอเรลล่าเลยแม้แต่น้อย นางสนใจแต่ลูกสาวทั้งสองของนางคือ อนาสตาเซียกับดริเซล่า เมื่อซินเดอเรลล่าซักผ้า เช็ดถู ทำอาหาร และทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอถูกสั่งให้กลับขึ้นไปบนห้องใต้หลังคาของเธอ แต่ซินเดอเรลล่าไม่รังเกียจเลย เธอชอบใช้เวลาอยู่กับบรรดานกและหนูเพื่อนรักตัวน้อยๆของเธอ มากกว่าจะอยู่กับพี่สาวทั้งสอง ซึ่งเป็นลูกของแม่เลี้ยง เพราะสองสาวนั่นมักจะเยาะเย้ยเธอเสมอ ทั้งสองจะบอกว่าเธอทำงานทุกอย่างจนดูโทรมมาก และยังหัวเราะเยาะเธอที่เธอแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าๆอีกด้วย แต่เพื่อนๆของซินเดอเรลล่าไม่สนใจว่าเธอจะมีสภาพอย่างไร หรือสวมเสื้อผ้าแบบไหน พวกเขารักเธอเพราะเธอน่ารักและใจดี เธอยังดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีเสมอ ทั้งให้อาหารและทำให้พวกเขาร่าเริง โดยการร้องเพลงให้ฟังอีกด้วย ซินเดอเรลล่าชอบร้องเพลงมาก และยังชอบเต้นรำด้วย ทุกครั้งที่มีโอกาส เธอก็จะเต้นหวอดไปทั่ว การร้องเพลงและเต้นรำทำให้เธอมีความสุข แม้แต่ในวันที่เธอมีความทุกข์ ซินเดอเรลล่ามักจะเฝ้าดูพี่สาวทั้งสองออกไปงานเต้นรำอยู่บ่อยๆ พวกเขาจะสวมชุดหรูหรา แล้วเธอก็จะถอนหายใจเมื่อเห็นภาพนั้น โอ้โห ชุดพวกนั้นสีสันสดใส ผ้าสวยหรู แล้วยังมีลูกปัด โบ แล้วก็ริบบิ้นอีก ซินเดอเรลล่าได้แต่ฝันที่จะได้สวมเสื้อผ้าสวยหรูเช่นนั้นบ้าง เธอแอบฝันว่าจะได้ไปงานเต้นรำที่โอ่อ่างดงามบ้าง แต่เธอจะไปได้อย่างไรล่ะ ในเมื่อเธอยุ่งอยู่กับการทำงานบ้านจนมืดค่ำเสมอ และอีกอย่างยังไม่เคยมีใครสอนให้เธอเต้นรำอย่างถูกต้องมาก่อนเลย วันหนึ่ง ซินเดอเรลล่าได้ขัดตู้ลิ้นชักเก่าๆใบหนึ่ง จนขึ้นเงาวับไปทั้งใบ และเธอยังค่อยๆขยับตู้เก่าๆออกห่างจากผนังเพื่อขัดด้านหลังอีกด้วย ลิ้นชักลับ ซินเดอเรลล่าอ้าปากค้าง เมื่อจู่ๆลิ้นชักก็เปิดผุออกมา ฉันคงไปกดโดนปุ่มอะไรสักปุ่มเข้า ซินเดอเรลล่าคิด ริบบิ้นเส้นนี้ต้องเก่ามากๆแน่ มีริบบิ้นผูกผมเส้นหนึ่งอยู่ในลิ้นชัก เพชรพลอยเม็ดเล็กๆที่ส่องแสงเป็นประกายและด้ายสีทอง ทำให้ริบบิ้นเส้นนี้แวววาวระยิบระยับ มันคงซุกอยู่ในลิ้นชักนี้มานานแล้ว เธอมองริบบิ้นเส้นนี้อยู่เป็นเวลานาน ทันใดนั้นเธอก็ฉุดขึ้นมาได้ ริบบิ้นเส้นนี้อาจเป็นของแม่ฉันก็ได้ ซินเดอเรลล่าพูด เมื่อคิดเช่นนั้น ซินเดอเรลล่าจึงไม่อาจจะทิ้งริบบิ้นผูกผมเส้นนั้นไว้ในลิ้นชักได้ สวยไหมจ๊ะ เธอถาม
ยิ่งกว่าสวยเสียอีก
ลองผูกดูสิ พวกนกพวกหนูบอก ฉันก็อยากจะผูกหรอก แต่ริบบิ้นผูกผมสวยๆแบบนี้ ควรจะใช้เวลาสวมชุดสวยๆจะได้เข้ากัน ฮ่า ซินเดอเรลล่าถอนหายใจ ไม่หรอกน่า ไม่ว่าจะสวมชุดสวยหรือไม่สวย เธอก็จะรู้สึกสวยอยู่แล้ว พวกหนูปลอบ ซินเดอเรลล่ายิ้ม และใช้ริบบิ้นเส้นนั้นผูกผม เธอหยิบกระจกเงาบานเล็กขึ้นมา แล้วก็ต้องอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง เธอดูงดงามมาก และเธอไม่ได้มีแต่ริบบิ้นเส้นนั้นผูกผมอยู่เท่านั้น แต่ในภาพกระจกเงานั้น เธอยังสวมชุดที่สวยหรูอีกด้วย ฉันว่าพวกเธอพูดถูกแล้วล่ะ ฉันรู้สึกว่าตัวเองสวยมาก เวลาที่ใช้ริบบิ้นเส้นนี้ผูกผม ซินเดอเรลล่าเริ่มเต้นรำ แล้วจู่ๆ เธอก็รู้สึกราวกับได้ยินเสียงดนตรี ที่มีเสียงไวโอลินและเสียงฟลุตดังแว่วมา ซินเดอเรลล่ายิ้ม และเต้นหมุนพลิ้วไปทั่วห้อง วันรุ่งขึ้น ซินเดอเรลล่าก็ยังยิ้มไม่หยุด และในขณะที่กำลังกวาดบันไดอยู่ที่หน้าบ้าน เธอก็เอาแต่คิดถึงริบบิ้นผูกผม เธอก็ยังคงได้ยินเสียงดนตรีที่แว่วมาอยู่ในหู และรับรู้ถึงเนื้อผ้าอันอ่อนนุ่มของชุดสวยหรูชุดนั้นที่สัมผัสผิวกาย เธอเล่าเรื่องริบบิ้นผูกผมให้บรูโนฟัง มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่สุด ตอนนั้นฉันคงฝันไป แต่ก็เป็นฝันที่วิเศษที่สุดเลยล่ะ บรูโนเงยหน้าขึ้น ซินเดอเรลล่ายิ้มให้เขา และตบหลังเขาเบาๆ เรื่องนี้ฟังดูมหัศจรรย์ใช่ไหมล่ะ คืนนั้น ซินเดอเรลล่าพาบรูโนขึ้นไปที่ห้องของเธอด้วย ถึงแม้เธอจะถูกห้ามไม่ให้ทำเช่นนั้นก็ตาม เธอหวีผมและผูกริบบิ้นที่ผมอีกครั้ง ดาดาดา ดาดา เธอฮัมเพลง พร้อมกับมองกระจกเงา ผมของเธอส่องแสง และริบบิ้นก็เป็นประกายระยิบระยับ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ซินเดอเรลล่าสวมชุดสวยหรูเหมือนเมื่อคืนก่อน และเธอมองเห็นสุภาพบุรุษสูงวัยที่ดูภูมิฐานคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเธอ บรูโน ดูเธอสิ ซินเดอเรลล่าอุทาน บรูโนทำเสียงกระแอมด้วยความรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย
<coughs> สวัสดี สาวน้อย ฉันคิดว่าฉันยินดีที่จะสอนเธอเต้นรำในคืนนี้
เธอจะสอนฉันเต้นรำหรือ โอ้ บรูโน ฉันอยากจะเรียนเต้นรำจะแย่อยู่แล้ว ซินเดอเรลล่าถาม ดังนั้น ซินเดอเรลล่าจึงเต้นรำตลอดทั้งคืน บรูโนเป็นครูที่เข้มงวด แต่ก็อดทนมากและใจดีด้วย
เหยียดเท้าเล็ก ๆ นั่นออกมาสิ แล้วก็ยืดหลังตรง
เขาสั่ง เขาจะเคาะไม้เท้าลงพื้น ส่วนซินเดอเรลล่าก็จะทำตามคำสั่งเขาอย่างเต็มที่ ถึงแม้การเต้นรำจะไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างที่ซินเดอเรลล่าคิดเอาไว้ แต่มันก็วิเศษที่สุด วิเศษจริงๆ วันรุ่งขึ้น ซินเดอเรลล่ารู้สึกใจลอยเล็กน้อยขณะทำงานบ้าน เธอให้อาหารฝูงไก่ เป็ด และห่านตามปกติ แต่เธอไม่ได้แค่หว่านอาหารลงบนพื้นเท่านั้น เธอกลับโปรยอาหารด้วยท่วงท่าที่สง่างาม เหมือนอย่างที่นักเต้นรำทำ และเมื่อเธอมองเห็นบรูโน เธอก็ทักทายเขาอย่างเหมาะสม ตลอดทั้งวัน เธอเต้นวอดไปทั่วบ้านและฮัมเพลง และทุกครั้งที่อยู่ตามลำพัง เธอก็จะร้องเพลงด้วย พี่สาวทั้งสองของเธออดสังเกตเห็นไม่ได้ว่า ซินเดอเรลล่าดูจะอารมณ์ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ดูเขาสิ เต้นรำคนเดียวก็ได้แฮะ ริเซล่าทำเสียงดูถูก คืนนั้น ในขณะที่ดวงอาทิตย์เพิ่งจะลับขอบฟ้า ประตูหลังบ้านก็เปิดออก ซินเดอเรลล่ามองออกไป แล้วเธอก็แอบย่องผ่านลานบ้านตรงไปที่คอกม้า และไม่ได้มีแต่เธอเพียงคนเดียวเท่านั้นที่แอบย่องออกจากบ้าน ก่อนที่จะผูกริบบิ้นที่ผม ซินเดอเรลล่าพูดคุยเล็กน้อยกับม้าของเธอ ฉันมาที่นี่เพื่อจะเต้นรำ และทุกครั้งที่ฉันผูกริบบิ้นเก่าแก่เส้นนี้ ฉันจะจินตนาการถึงสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุด คืนนี้ฉันอยากจะได้เวทีเต้นรำขนาดใหญ่ จากนั้นฉันก็จะจินตนาการว่าฉันอยู่ในงานเต้นรำที่โอ่อ่างดงาม เธอพูด ซินเดอเรลล่าผูกริบบิ้นที่ผม ดูฉันสิ เธอพูด พร้อมกับยิ้มให้ม้าของเธอ แต่แล้ว ตาของเธอก็ต้องเบิกกว้าง เมื่อเห็นสุภาพบุรุษสูงวัยที่แต่งตัวดีคนหนึ่ง ยืนอยู่เบื้องหน้า
ขอฉันเต้นรำกับเธอในคืนนี้ได้ไหม
เจ้าม้าถาม ซินเดอเรลล่าแทบพูดไม่ออก แล้วเธอก็เริ่มหัวเราะคิกคัก แต่เสียงไม้เท้าเคาะพื้นทำให้เธอต้องหยุดกึก
เธอพร้อมหรือยัง สาวน้อย
บรูโนถาม พร้อมแล้ว เธอตอบ และยิ้มให้ครูสอนเต้นรำผู้ชรา จากนั้นซินเดอเรลล่ากับสุภาพบุรุษสูงวัย ก็เริ่มเต้นรำด้วยกัน ขาของเขาแข็งเล็กน้อยตอนเริ่มเต้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน เขากับซินเดอเรลล่าก็เต้นหมุนพลิ้วไปทั่วคอกม้า อ๋อ สำหรับซินเดอเรลล่าแล้ว มันไม่ใช่คอกม้าอีกต่อไป มันคือห้องเต้นรำที่หรูหรา เพียงครู่เดียว ประตูบานใหญ่ของห้องเต้นรำก็เปิดออก ชายหญิงต่างเดินเคียงคู่เรียงแถวกันเข้ามา ทุกคนถอนสายบัวให้ซินเดอเรลล่ากับสุภาพบุรุษสูงวัย แล้วเขาก็เริ่มเต้นรำ ซินเดอเรลล่าตื่นเต้นยินดีสุดจะเอ่ย เรานึกภาพความสนุกสนานที่ซินเดอเรลล่าได้รับตลอดทั้งคืนออกไหม นั่นไง เธอกำลังเต้นรำอยู่กับเพื่อนรักทั้งหมด เรานึกภาพความสนุกสนานที่ซินเดอเรลล่าได้รับตลอดทั้งคืนออกไหม นั่นไง เธอกำลังเต้นรำโดยมีเพื่อนรักทั้งหมดเต้นอยู่ล้อมรอบ ดนตรีบรรเลงเพลงเพราะพริ้ง และซินเดอเรลล่าก็เพลิดเพลินกับการมองดูใบหน้าเปี่ยมสุขที่เต้นผ่านเธอไปครั้งแล้วครั้งเล่า นี่ถ้าไม่ใช่ความฝัน ก็อาจพูดได้ว่ามันเหมือนกับฝันที่เป็นจริง และบอกตามตรงนะ ซินเดอเรลล่าเพลิดเพลินกับทุกช่วงเวลาเลยล่ะ เช้าวันรุ่งขึ้น ซินเดอเรลล่าตื่นขึ้นมาพร้อมด้วยอาการเวียนศีรษะ ซึ่งมาจากการเต้นรำ เมื่อคืนสนุกมากจริงๆ ช่างเป็นงานเต้นรำที่สนุกมาก <sighs> เธอถอนหายใจ เธอได้ยินเสียงนกตัวน้อยๆ ร้องดังมาจากหน้าต่าง
สนุกมากจริงๆ
ฝูงนกส่งเสียงร้องอีก
ฉันอยากจะไปงานเต้นรำจริงๆ สักวันหนึ่ง
แต่มันคงจะเกิดขึ้นในเฉพาะความฝันของฉันเท่านั้น ซินเดอเรลล่ารำพึง ฝูงนกยังคงส่งเสียงร้องตื่นเต้น เมื่อซินเดอเรลล่ามองออกไปนอกหน้าต่าง เธอก็เห็นเจ้าพนักงานเดินสารควบม้าเข้ามาในลานบ้าน ซินเดอเรลล่านำจดหมายจากเจ้าพนักงานเดินสารไปให้แม่เลี้ยงของเธอ แล้วหัวใจของเธอก็เต้นแรง เมื่อได้ยินว่าพระราชาได้เชิญหญิงสาวทุกคนในอาณาจักรไปร่วมงานเต้นรำที่พระราชวัง ถ้างั้นในที่สุดฝันของฉันก็อาจจะเป็นจริงขึ้นมาได้ และตอนนี้ฉันก็เต้นรำเป็นแล้วด้วย เธอถอนหายใจอย่างมีความสุข